อ้าวเลยครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาพบกับผมเบล Bellnation TV เช่นเคยนะผมตอนนี้คุณอยู่ในเกม Middle-Earth Shadow of Mordor ใน part ที่2แล้วนะผมก็ part ที่แล้วเนี่ยไปเจอตีนมา <laughs> โดนยิง2ดอกตายห่าเลยนะผมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาผมเพิ่งศึกษามาว่าไอการที่เราตายเนี่ยจะทำให้พวกกัปตันเนี่ยหรือหัวหน้าพวกเนี้ย มันโหดขึ้นนะ เลเวลมันจะ up นะครับผมก็ <laughs> ฉะนั้นเราจะตายบ่อยไม่งั้นภารกิจเราจะผ่านยากขึ้นนะครับผม คราวที่แล้วเรามาตรงนี้โดนไป2ดอกไม่ตายไม่เป็นไร ผมมีแผนว่าจะวางว่าจะทำภารกิจเสริมภารกิจหนึ่งสีส้มภารกิจหนึ่งสีเหลืองภารกิจหนึ่งต่อคลิปนะครับอย่างน้อยนะอย่างน้อยนะ หรือว่าอาจจะทำให้มันได้นะไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าเราจะต้องไปภารกิจตรงนี้หรือว่าข้างบนดีก่อนตรงนี้ก่อนดีกว่าข้างบนเราเพิ่งไปมา เราไปเปิดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้โอเค ลงไปเปิดก่อน ไปเปิด tower ก่อนโห100 กว่าโอ้พันกว่า พันกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอาจจะตัดนะถ้ามันวิ่งไกล แต่ระหว่างนี้ที่เรายังไม่ตัด เราต้องค่อยๆคลืบคลาน ค่อยๆคลืบคลาน คืบคลานเงามัจจุราชให้อีพวกอุลุพวกนี้นะครับ โอ้โหเต็ม มา เงามัจจุราชมาแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ มาขอสอบสวนหน่อยรู้ว่าไอ้สัญลักษณ์อย่างเงี้ยมันสามารถสอบสวนหัวหน้าได้ ถึงตรงหัวหน้าได้เราเอาขั้นที่3เลยแล้วกัน มา เราก็ฆ่าทิ้ง โห ยังโหด เอ้ยมันมีตรงนี้เหมือนกัน สอบสวนได้เหมือนกันเหรอ โอเคไหนดูดิ โอ้โหอย่างนี้รู้หมดทุกตัวเลย อันนี้ power 10มีอะไรบอกไหม มันอ่อนแอต่อธนูกับอะไรเนี่ย combat finisher execution หรือเปล่า โอเค เรามี skill execution มาแล้วเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ โอ้โห วิ่ง อีก 1,500 กว่าฟุต โอ้ยฟุตหนึ่งนี่มัน เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยถึงแล้วเหรอไม่ใช่ tower นี้ เมื่อกี้ทำไมเราไม่ fast travel มา tower นี้ก่อนแล้วค่อยไปอีก tower หนึ่ง ไม่เป็นไรไหนๆก็วิ่งมาแล้ว ก็วิ่งต่อไปแล้วกันเฮ้ยอะไรวะ อะไรอะ อะไรวะ เห็นเหมือนผมเปล่าเมื่อกี้ โอ้โห สไลด์ลงมาเดี๋ยว มา ชักมีดชักดาบชักมีดชักดาบชักมีดชักดาบเหรอ เฮ้ยลองได้ลองโหไม่ทันว่ะกด F เหรอ execution โห F ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรไม่ทันไม่เป็นไรไม่ทันไม่เป็นไร execution ตัวนี้ทันไหมไม่ทันอีก อุ้ยนี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา execution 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 มายังมาได้แล้วมาได้แล้ว มาได้แล้วมาได้แล้วเราจะลองใช้จะได้ใช้ไหมเนี่ยฮะ ไม่ได้ใช้แล้ววันนี้ มา กูว่ากูไม่ได้ใช้อ่ะวันนี้ โอเค มาอีกแล้วเหรอ มึงจะมาทำไมกันเยอะเยอะแยะเยอะแยะฮะ มาก็ตายมาก็ตายมาก็ตาย มาอีกไหม เฮ้ยมันมีอะไรวะนั่นน่ะ ตัวอะไรอ่ะ จะต้องจับขังกรงด้วย เราไม่ยุ่งแล้วกันนะ เราไปแล้วเรามีธุระอยู่ในกรงต่อไป งั้นเดี๋ยวขอตัดตรงนี้เลยก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปเจอกันหน้า tower ครับ มาถึงแล้วจะบอกว่าวิ่งไกลมาก โอ้โห ไม่มีอะไรแบบให้เราขี่เลยเหรอ สัตว์ขี่อะไรพวกนี้ เฮ้ยอย่างไกลอะ โอเค reforge ก่อน reforge โอเคเปิด fast travel
Mordor takes Eldar shape.
งั้นเราก็ ขึ้นมาตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีส้มๆขึ้นตรงนี้เราส้มๆก่อนไหม มันใกล้ดีอะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เมื่อกี้ไอ้ส้มๆ part แรกก็นะ ดันตายเฉย ส้มๆ part 2จะรอดไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเรา up skill มาแล้ว power 8เมื่อกี้ power เท่าไหร่ลืมดูไอ้ตัวนั้น <coughs> โอเค โอ้โหถือโล่มาด้วย โหดอะ ชื่อทบเหรอ เดี๋ยว เราต้องอ้อมว่ะ เราต้องอ้อม โห เยอะว่ะ เราไปด้านหลังดีกว่าผมว่านะ โหเสียงดังขนาดนี้ไม่ได้ยินเหรอวะ เดี๋ยว ทีละตัวโอ้ยอย่าเพิ่งมอง อย่าหันมองหลังอย่าหันมองหลัง มองแต่ข้างหน้านู่น อ้าวไอ้นี่ไม่ไป ไม่ไปเหรอ มา กำจัดลูกน้องทีละตัวสองตัว จะไปไหนอย่าเพิ่งไป งงไหมเนี่ยลูกน้องไปหายไปหมดเนี่ยอยู่ไหนวะ โอเคเรากระโดดลงไป stealth มันได้ กระโดดลงไป stealth
I've better things to do than dance with birds!
โอ้โหเชื่อไป ทีนึง
You mad filth! There's plenty more Uruk where I come from, you stupid shrock! They listen for me and obey my call. You're alone!
มาอย่าเพิ่งปากดีอย่าเพิ่งปากดีมันฟันไม่เข้าวะโอ๊ยกระโดดไปได้ด้วย
Not a chance!
โอ้โห
The shield's there for a reason!
จะฟันมันยังไงวะเนี่ย
Face me, maggot!
เดี๋ยว มาดิ
I know that trick!
เดี๋ยว spacebar มันก็ เดี๋ยวแล้วเราจะฟันมันยังไงวะฟันมันยังไงฟันมันยังไงอุ้ยโอ้โหทีเดียวครึ่งหลอดเดี๋ยว ทีเดียวครึ่งหลอดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย โห
Pass this shield!
ฟันมันไม่ได้วะ
Ranger!
อีกแล้วเห รอ
You like the dark, do you? Then you won't mind if I just take out your eyes!
โหมาเลยสองสามตัววะ เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวมาสองสามตัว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  เดี๋ยวก่อนสิอย่าพึ่งขอทีละตัวได้ไหม Execute Execute เดี๋ยวกูจะตาย กูจะตายแป๊บนึง หนีก่อนแล้ว เราสู้พวกนี้ไม่ได้จริงวะ เดี๋ยวมันมี herb มี herb เอา herb แถวนี้อยู่ไหนวะนี่ เอา herb แถวนี้ เดี๋ยว เอาอีกแล้วเหรอ 3ตัวแล้ว
I finally caught up with you!
นะ
The hunt across Mordor is over! Now you die!
โอ้ยกูไปแล้ว3ตัว เดี๋ยวเราเข้าไป stealth ได้ป่าวะ มันมองไม่เห็นเราแล้วมันหลุดมันตามไม่ตามมาแล้ว เข้าไป stealth
That's right, you coward! Run!
ไหน เยอะเหรออุ๊ยมาไหม มาขอไอตัวนี้
Smash his bones!
อุ้ย มา
Skin!
อีกแล้วเหรอ มึงมา ชุมนุมอะไรกันเยอะแยะ
It's a delicate process. Peeling, peeling ever so gentle, but I'll have your skin off in one piece.
พวกเรามาชุมนุมประชุมใจรักกูไปแล้วประชุมใจรักอะไร เอาหนีเถอะ
This'll be the last moon you ever see.
ดีนี่ หนีเหรอหนีไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวอ๋อไม่หนีนี่หว่ามาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห1 2 3 4 5 6กี่ตัววะเนี่ย เดี๋ยว
You're dead!
หนีแล้วคุณหนีแล้ว กูไม่อยู่แล้ว เราจะทำไงดีมันมีตัวหนึ่งใกล้ตายอ่ะเอาอีกตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งก่อนไหม มันอยู่หลังบอกว่าโหอยู่หน้าสุดด้วยอะไรเอา ตัวนี้ก่อน
I see the Ranger! Too slow!
ไปแล้ว
Ranger! Ranger!
โอ้โหอีกตัวเหรอ
See this horn, you maggot? It's all I need to bring the wrath of Mordor down on your pathetic head.
ประชุมอะไรกันเยอะแยะ มาชุมนุมอะไรกัน <laughs> ไอ้กูไม่ไหวแล้วมันลบ เราใช้วิธีแผนยุทธการ stealth อุ้ยมันเห็น ใช้วิธี stealth เอาแล้วกัน ในเมื่อถ้ามัน เข้าไปซึ่งหน้าไม่ได้อุ้ยมันเห็นว่ะ
Kill you myself!
เห็น อ้อม ยุทธการอ้อม โอ้มันเห็นอีกว่ะ เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นเถอะ ไม่ เห็น เถอะ
Next time you won't slip away so easy.
ไม่เห็นเถอะ มา เราจะเอาตัวนั้นน่ะ
Why is it
โอ้มันมีข้างหลัง
feed us nothing but spider soup?
เดี๋ยวเอา ตัวนี้ ได้ตัวหนึ่ง
I see the Ranger! Let me have a piece of him!
เดี๋ยวได้ตัวหนึ่งแล้ว ได้ตัวหนึ่งแล้วโอเค ได้ตัวหนึ่งแล้ว โอเค เหลือกี่ตัววะ โอเคเราได้ stealth ตัวหนึ่ง
Seen the boss?
เอาไอ้ตัวนี้ด้วยแล้วกัน
I
ค่อยๆไป
to blade!
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นี่คือแผนการรบของเรา มาเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในนี้ เห็นไหม
I suppose the talk's gone.
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ย โอเค ได้แล้ว
You shall sleep
โอเค
Take the glove!
ไปกูไปแล้วไป ยุทธการของเราก็คือการ stealth วิธีการของเราคือการ stealth
Run there, you Weasel! Caragors ain't for tyrant.
เอาตัวนี้
We've got an intruder!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลางดงกลางดง อยู่กลางดงเลยโอ้โห ไปแล้วไปแล้ว
Look up there!
มองไม่เห็นมองไม่เห็น สนุกตรงนี้แหละ part นี้จะยาวก็ตรงนี้แหละ
That ranger knows we're too tough for him.
เอาไอ้ตัวนี้ เชือด
You spotted him!
เชือด โอเคไปแล้ว
Time for a serious beating.
เอ้ยมีตัวหนึ่งใกล้ตาย ตัวหนึ่งใกล้ตาย อุ้ยอุ้ยมันเห็น ว่ะ
Time for murder!
ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่อุ้ยจะตาย
Ranger! Ranger!
อีกแล้วเห รอ
This will be no battle of honor. More like ending the suffering of a wounded animal.
ไม่เป็นไร part นี้เราไม่ทำภารกิจหลักแล้ว part นี้เราขอฆ่าล้างโคตรเลยดีกว่า ไหนๆก็มาชุมนุมกันขนาดนี้ เอาสมุนไพรก่อน มา เรามาฆ่าล้างโคตรมันเดียว
I think he's gone.
อยากจะรู้ว่าเรายิงไอ้ตัวนี้ตายได้ป่ะ ตาย ตาย โอเค
I'll end you.
ตายไปหนึ่ง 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 power ได้3เนี่ย เดี๋ยวเราอันนี้ก่อน เมื่อกี้ค่ายนี่ตายแล้วลืมเอา โอเค มาเอารูนก่อน มา
If that was him, he's gone.
กี่ ตัววะเนี่ย 1 2 3 4 เจอไหม เอาตัว ไอตัวนี้ดีกว่าใกล้ตายแล้ว
Hold on. There he is! I don't think so, Ranger.
นะอีก เอา
You lot weaken him.
เมา ไม่โดน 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 ไปแล้ว ไปแล้ว มา
You and me now.
ไม่เห็น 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 ปีนขึ้นบนสุดแล้วทีนี้
Guess he's gone.
เซลล์เนี่ย ตัวไหน ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ เลือดมันน้อยสุด
You'll not see
โอเค
like that. Take his head!
ไปแล้ว ไปแล้ว อ้าว มันฟื้นพลัง ฟื้นพลังด้วย เดี๋ยว
Smash his bones! I spotted him!
มาอีก มานี่ก่อน มันฟื้นพลังได้อะ
Time for a serious beating.
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น ไอตัวนี้ จบไปหนึ่งชีวิต มา ไหนอีก
Crush his face!
ไหนอีก ไปแล้วกูไปแล้วกูปีนแล้วกูปีนแล้ว ปีนไว้ก่อน อะไรอีกเอาตัวไหนอีก
Lost him like a stupid dog.
ค่อยๆ stealth ไป เอาตัวนี้มันดันมาเยอะ
Not a chance. I spotted him! Push him back!
เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวว่าขอ stealth
Surround him!
ไปแล้ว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  มาวนกันอยู่รอบตึกนี่แหละ
Dark Lord!
มา
There he is!
ธนูหมดยังวะ ไม่มีธนูอีก โถ่เอ้ย หาจากไหนทีนี้มันมีข้างบนตรงนู้น
Destroy the tarp!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน เดี๋ยวธนูหมดว่ะ อ๋อมีนี่ โอเค เมื่อกี้ตัวไหนใกล้ตายวะ ไม่เห็นวะ มันไปแล้วเหรอไปแล้วมั้ง หนีกลับไปก่อนละใกล้ตาย เอาตัวนี้
Spotted him! Not to me, you dope! Take his head!
มา มา โอ้ย
Down, maggot! This globe is nothing!
หลบหลบ F execute execution execution
Cut you apart!
มาตอนนี้มันแล้วตอนนี้มันแล้ว execution โอ้ยเดี๋ยว
The shield's there for a reason! Tear him apart, useless ranger!
อุ้ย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 เดี๋ยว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 
For me!
หลบหลบหลบ หลบ หลบ หลบ
Stand aside and let me!
execution execution
Too slow!
มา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  มา โอ๊ยโอ๊ย
Too slow! Die!
เดี๋ยววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอาละได้ละ จังหวะนี้ได้ละได้จังหวะได้ละ จังหวะได้ละ เอาไอ้ตัวนั้นก่อน
He'll be back.
เอาไอ้ตัวนี้ก่อน โอเค เสร็จไปหนึ่ง เหลือเอาอันนี้ยังไม่รู้เรื่องอีก ยังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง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  ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเหรอ
Time
มา มันเพิ่มเลือดได้ว่ะไอ้ตัวเนี้ย เลือดมันเด้งตลอดเลือดมันเด้งตลอด มาเลือดมันเด้งตลอด โอ้โหมันเลือดมันเด้งว่ะ
You're past this shield!
เดี๋ยว เราว่าเราต้องกำจัดตัวโล่ก่อนวะเดี๋ยว ขอเวลา กำจัดตัวโล่ก่อนวะ หรือไม่ต้องให้มันแยกกัน เดี๋ยวมันเห็น
He got away. Next time I will catch him.
เดี๋ยวมันเห็นวะ เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้รูนก่อนดีกว่า ทำได้ไว้ที่ไหนก็ไม่รู้
First thing I thought was, blimey, that's a big one. Bloody thing took forever.
มา
Break your bones!
มันไม่ยอมเข้าไปตรงไอ้หอคอยวะ ล่อไปที่หอคอยก่อน จะเข้า จะไว้ใช้ไอ้นี่มัน เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บสิ เดี๋ยว มา ต้องกำจัดไอ้ตัวโล่ก่อน มา
So thick skulled, you tried again!
มา
The shield's there for a reason!
เดี๋ยว
Show me who's worthy!
ไอ้ตัวโล่มัน ยิงได้ไหม เอ้า ยิงไม่เข้าอีก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว อุ๊ย อุ๊ยหลังดอกหลังดอก
Time for a serious beating!
ไปเอายาก่อน ยาก่อนยาอยู่ตรงนี้ ยาอยู่ตรงนี้ โอเค มานี่มานี่มานี่
Press him! Don't let up!
มานี่ เราฆ่ากันเหลืออีกสองตัวนี้มันฆ่ายากจริงๆ เราต่อไอ้ตัวนี้ไปเรื่อยๆดีกว่า ต่อไอ้ตัวนี้ไปเรื่อยๆโอเคเหลืออีกทีนึง
Take his knee!
เหลืออีกทีนึงเหลืออีกทีนึง เหลือทีนึงเหลือทีนึง มา ทีเดียวทีเดียวทีเดียวจบ ทีเดียวจบ ทีเดียวจบ มา เหลือไอ้นั่นละ เหลือไอ้นี่ละตัวเดียวละ มา มาเหลือตัวเดียวละ เฮ้ยสองตัวเหรอวะ
Manfeld!
มาอีกแล้วเหรอ
You're gonna die like your family, soiling yourself in terror!
โหไม่ได้มาสองมา
Enough play!
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Time to end it!
โหไม่ใช่ มันมาแล้วมันมาอีกมาเลยเยอะแยะวะ มาแล้วมาอีก มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก
Rush him all together!
มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก มาแล้วมาอีก
Everyone hit him together!
execution ไปเลย มาไหนๆก็มาเยอะขนาดนี้ จะมาเยอะขนาดนี้ก็มา มาจะมาเยอะขนาดนี้ก็มา มาแทง
All together now!
เอาอุ้ยบีบคอ บีบคอเหรอบีบคอเหรอเสร็จไปอีกหนึ่ง มาเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มา
Let's finish this!
Execution มา
Show you how to
เหลืออีกหนึ่ง นี่กำกวาดล้างเป็นการกวาดล้าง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  มาข้างหลัง เดี๋ยว กวาดล้าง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  กวาดล้างมา เตะคว่ำ มันตรงนี้แหละมา อีกทีนึง execution อีกทีนึง อย่าให้มันหิวอย่าให้มันหิว หมด โอ้ part นี้ยอมรับว่าเหนื่อยมาก มา เอามันสู้เหรอเขาคนอื่นเขาหนีหมดคนอื่นเขาหนีหมดสู้เหรอสู้สู้สู้ สู้เหรอ คนอื่นเขาหนีหมดเอ้าเราจะได้ไหมเนี่ยไอ้นี่ดูเต็มไปหมดเลย
Who's this that we're all upset about?
อะไรเรา มาทำไมเรามาทำไมมาทำไมมาทำไมจะเก็บของจะเก็บของจะเก็บของเก็บของ execution มา เดี๋ยวขอเก็บของก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งมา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  โอ้โหมาเยอะว่ะ มาเยอะมาเยอะเหรอมาเยอะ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 มา execution แล้วทีนี้ มาเดี๋ยว เดี๋ยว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  จะเอาของเนี่ยเอาไม่ได้สักทีหนึ่ง มา execution ถ้ามันโหดดีมา เตะ หูมาเยอะเลยว่ะ แล้วกูจะเก็บของได้ไหมเนี่ย เก็บได้เก็บไม่ได้เลยเหรอจะขอเก็บของก่อนไม่ได้ไม่ได้ มา เสริมความมัน เสริมความมัน โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห
Found you at last! But I won't make the mistake of leaving you for dead.
มันจะ มาเลยเยอะแยะเนี่ย
I'll cut out your heart to be sure.
แผนเดิม มาเราเข้าแผนเดิมของเราดีกว่าอุ้ย อุ้ยมันมีพิษมีพิษ มันมีพิษว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มีพิษมีพิษ โอ้ยโอ้ยทำอะไรได้บ้างเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เหรอ
You should be!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนีไปไหนเรา
Must have frightened the talk away.
หนีอย่าเพิ่งหนีมันจะไปไหน มันจะไปไหนแล้ว
I should nail your feet down!
มา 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 อย่าหนีอย่าหนีนะอย่าหนีนะ มาเหลือลูกพี่ลูกพี่มึงลูกพี่ ทีเดียว โห กว่าจะได้แต่ละอันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อ่ะอันนี้ โอ้ย โอเค เรียบร้อยเก็บครบหมดแล้ว ผมว่าเดี๋ยวผมพัก part 2ไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะผมก็เดี๋ยวจะไปต่อตัวภารกิจตรงเนี้ยใน part ที่3นะผมโอเครู้สึก part 2นี่เจอแต่ยำทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่เราก็ฝ่าฟันมาได้ไม่ตายนะโอ้โห สุดยอดมาก โอ้ยเป็นแผนการรบที่เฉียบขาดนะถ้าเรากำลังน้อยเนี่ยให้เราเน้นใช้ stealth เป็นหลัก <laughs> จะทำให้เราได้เปรียบมากนะครับผมโอเคขอให้ทุกท่านโชคดีนะผมราตรีสวัสดิ์นะผมก็ จากลากันตรงนี้เลยครับผมโอเคสวัสดีครับ